สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Catch ไฟว์ ไอ ที ครับ วันนี้ผมก๊อฟ ไอ ที แมนนะครับ จะมาชวนแกะกล่องของที่อยู่ตรงหน้าครับ ยู เอส บี Gaming Capture Live Stream หรือเราเรียก ยู เอส บี Capture Card ใช่ไหมครับ ก็คือเป็นตัวแปลงสัญญาณจากตัวในส่วนของสัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เข้ามาเป็น Convert เป็น ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ต่อเข้าคอมพิวเตอร์ เรียกที่ว่าคนที่ทำไลฟ์สดนะครับ โอ บี เอส หรือ Streaming เนี่ยนะ คือต้องบอกว่าตอนนี้นะครับ ผมทำไลฟ์สดไปแล้ว หลายครั้งละ สอง ครั้งละนะครับ ใช้บนผ่าน Smartphone วันนี้ผมจะลองใช้ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนจากกล้องที่เราถ่ายอยู่เนี่ยนะฮะ ให้เป็นกล้องที่สามารถทำ live stream ได้นะครับ หรือไลฟ์สดได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าหน้าตากล่องมันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับตัวอุปกรณ์มันเป็นแบบนี้เองนะครับ อุปกรณ์ก็คือมีอะไรบ้างก็คือตัวกล่อง Capture Card นะครับ นี่หน้าตาเป็นกล่องแบบนี้เหมือน hub เลยนะครับ หลักการของตัวนี้ก็มีอะไรบ้างนะครับ มันจะมี เอช ดี เอ็ม ไอ นี่ฮะ มี in และ out นะครับ in ก็คือเอาสัญญาณเข้าเวลาเราใช้งานนะ เอากล้องต่อตรงนี้ in นะครับ out ไว้ทำอะไรไว้ต่อจอได้ คือกรณีที่เราต้องการต่อจอเพิ่มนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็มีไมค์ด้วย ถ้าเกิดคุณต้องการต่อไมค์เข้ามาในตัวนี้นะครับ คือบางครั้งเนี่ยกล้องที่เราใช้เนี่ยไมค์คุณภาพมันไม่ดีนะครับ เราก็สามารถต่อไมค์แยกเข้ามาเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วนอกจากนั้นมีอะไรอีกในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ในกล่องมีสาย ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ให้เพื่อไปต่อคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็มีนี่อันนี้ ยู เอส บี Type A นะครับ แปลงเป็น Type C ด้วย เกิดอย่างเช่นคนที่ใช้ Mac นะครับ MacBook นะครับ Pro อย่างเงี้ยใช้ ยู เอส บี Type C ก็เสียบได้ เพราะว่าตัวนี้ข้างกล่องข้างหลังเขาเขียนไว้อย่างนี้ฮะ ก็คือเขาบอกว่าเขาสามารถ support ได้ทั้ง Windows นะครับ Mac นะครับ Linux นะฮะ แล้วก็ Chrome นะครับ แต่ว่าผมใช้ Windows นะนะ แล้วก็ support ตั้งแต่ความละเอียดคือจริงๆ ต้องเรียก Full เอ่อ High Def แล้วก็ Full High Def นะครับ แต่ว่า High Def เดี๋ยวนี้เขาเลิกเรียกแล้วนะ เขาเรียกเป็น เอช ดี ใช่ไหมถ้า YouTube เนี่ยคือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี คูณ สี่ร้อยแปดสิบ เนี่ยนะครับ ก็เรื่องของ frame rate นะครับ ได้ตั้งแต่ สามสิบถึงหกสิบ นะ หกสิบ frame rate เลยนะ ก็โอเคนะครับ คร่าวๆ ตัวนี้ก็คือกล่องมันจะเขียนไว้บอกงี้ ถ้าใครซื้อไปนะครับ ก็เป็นมาตรฐานของ Capture Card แหละครับ ตัวตัว ยู เอส บี Capture นะ เดี๋ยวเรามาลองต่อกันดีกว่านะครับ ว่าใช้งานกันยังไง เดี๋ยวเรามาลองเซตกันเลยดีกว่าครับ ว่าการใช้งานเป็นยังไง เริ่มต้นก็คือเอาเจ้าตัว ยู เอส บี Capture Card นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือมาเสียบกับตัวพอร์ต ยู เอส บี ครับ ซึ่งหัวเป็นนี้นะฮะ ต้องบอกก่อนว่ามันเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ คอมพิวเตอร์คุณแนะนำว่าต้องเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ ถึงจะทำงานได้ดีนะครับ และอีกอันนึงก็คือที่เราต้องมาเสียบก็คือนี่ครับ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ที่ต่อกับกล้องนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นกล้องตัวนี้เลยนะครับ ผมจะเซตจากตัวนี้นะครับ ก็ต่อในส่วนของ เอช ดี เอ็ม ไอ in เข้าไปนะครับ พอต่อไปเสร็จปุ๊บ เอา ยู เอส บี เสียบในช่อง ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ ปุ๊บ ถ้าไฟขึ้นสีเขียวนี่ ไฟขึ้นสีเขียว แสดงว่าติดทำงานนะครับ ติดทำงานนี่มีสถานะไฟบอกด้วยนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเวลาเรา setting ในคอมพิวเตอร์ดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่หน้าจอคอมนะครับ ผมเปิดในส่วนของ โอ บี เอส ขึ้นมา นี่คือหน้าจอ โอ บี เอส ของผมนะ วิธีการ add ในส่วนของตัวกล้องทำยังไงนะครับ ก็คือกดไปที่เครื่องหมายบวกครับ นี่เลยนะครับ เข้ามาที่ Video Capture Device นะครับ กดตรงนี้เลยครับ จากนั้นให้กดโอเคเลยครับ New นะครับ Create ขึ้นมา มันก็จะเลือกอุปกรณ์ ซึ่งตอนนี้นะครับ เป็นตัวนี้เลย รุ่นนี้เลยนะครับ อี แซด Cap ยู สาม Capture Card นะ ชื่อรุ่นของมันนะ ในในตัวของ Device Detect นะครับ นะฮะ จริงๆในตัวนี้เราสามารถปรับได้ด้วยนะ ปรับเรื่องของวิดีโอนะครับ ว่าความสว่างอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเรามันมืดไปก็ปรับให้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เราเซตตรงนี้ได้ด้วยนะ นี่คือเบื้องต้นก่อน กดโอเค แล้วจากนั้นก็คือนี่คือหน้าตานะครับ กล้องนี่ ก็โอเคนะ ไม่ดีลง delay นะนะครับ คอแดงสักนิดหนึ่งนะ <laughs> นะครับ อันนี้ก็คือเป็นใช้งานกับกล้องได้เลยนะครับ ซึ่งเราก็สามารถไลฟ์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง live stream เลยดีกว่านะครับ ก็กด stream ครับ เนี่ยครับสตาร์ทนะครับ ตอนนี้คุณดูด้านล่างนะ ตอนนี้กำลังจะเริ่มไลฟ์นะครับ อันนี้เป็นการทดสอบในตัวของตัว USB สามจุดศูนย์ Gaming Capture Card นะครับ live stream นะ เดี๋ยวระหว่างนี้ผมจะเปิดในส่วนของหน้าจออีกอันหนึ่งก็คือหน้าจอของ YouTube นะครับ ดูซิว่ามันขึ้นยังไงบ้างนะครับ กลับมาดูที่ช่องนะครับ
กลับมาดูที่ช่องนะครับ
อืมเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราลองมาดูจาก โอ บี เอส ก็คือถ้าสมมุติว่าผมต้องการย่อ
กลับมาดูที่ช่องนะครับ อืมเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราลองมาดูจาก โอ บี เอส ก็คือถ้าสมมุติว่าผมต้องการย่อกลับมาดูที่ช่อง
นี่ครับทำงานได้เลย
นะครับ อืม เนี่ยฮะ เดี๋ยวเราลองมาดูจาก โอ บี เอส ก็คือถ้าสมมุติว่าผมต้องการย่อกลับมาดูที่ช่องนะครับทำงานได้เลยนะฮะ
นี่การทดสอบว่าเราทำสตรีมมิ่งได้เลยนะครับ ง่ายๆ แค่นี้เองครับ การใช้งานสตรีมมิ่งนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากเลยครับ หลังจากนั้นก็คือนอกจากการใช้งานในเรื่องของ stream แล้วนะครับ อยากจะ โอ บี เอส ละ อีกอันนึงที่ผมอยากแนะนำก็คือตัวนี้ฮะ คอมพิวเตอร์ตัวนี้นะครับของผมเนี่ยในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยผมไม่ติดตั้งตัวกล้องมานะครับ ไม่คือไม่ใช้เว็บแคมนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้กล้องผมมันดูถูก detect ไปในส่วนของอะไร ไปในส่วนของตัว Capture Card ตัวนี้เลยนะครับ ก็หมายความว่าผมสามารถใช้ Capture Card ตัวนี้ต่อกับอุปกรณ์ที่เป็นกล้องเนี่ยแล้วเปลี่ยนกล้องตัวนี้เป็นกล้องเว็บแคมได้นะครับ คุณจะไลฟ์สดโทรหาหรืออะไรเงี้ยทำได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ เองนะครับ หรือแม้กระทั่งในส่วนของ Microsoft ในตัวของ Microsoft Teams ก็ทำได้นะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คืออีกอันนึงที่มีคนถามมาว่า เฮ้ยพี่ผมใช้ตัว Capture แล้วก็ใช้ โอ บี เอส แล้วเสียง มันไม่มาเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็กดไปที่ Sound ดูก่อนนะครับ เพราะว่าตัว Capture ตัวนี้มันมีเรื่องของ Sound เข้ามาด้วยนะครับ กดเข้าไปที่ Sound นะครับ กดมาที่นี่ฮะ Recorder ก็คือคุณจะเห็นว่าตัวไมค์นะครับมันทำงานอยู่ จะเห็นอะไรไหมฮะ ตอนนี้ผมพูดไปเนี่ยไมค์มันกระดิกทั้งสองฝั่ง เพราะว่าตัวไมค์ในคอมพิวเตอร์ก็มีไมค์ตัวหนึ่งนะครับ มันสามารถรับเสียงได้ สอง อันนะครับ แต่อยู่ที่เราเซต ตอนนี้พอเสียบไปปุ๊บเนี่ย มันเซตค่าให้ตัวไมค์เนี่ยวิ่งไปที่ตัว Capture Card นะครับ Capture ในตัวนี้ก็คือสามารถ เขาเรียกว่าให้คุณภาพเสียงได้นะครับ จากตัวของกล้อง หรือจากตัวของไมค์ที่เราต่อเพิ่มเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้เราสามารถเลือกได้ เอาละครับ เชื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคนที่กำลังมองหาในส่วนของอะไรครับ ตัว ยู เอส บี Capture นะครับ ที่สามารถทำในส่วนของ Live Stream ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถเอามาใช้ประยุกต์ได้ อย่างเช่นนอกจาก Live Stream แล้วทำกับเป็นกล้องเว็บแคมก็ได้นะครับ ในราคาที่ต้องบอกว่าจับต้องได้นะครับ ราคาตัวนี้อยู่ประมาณ สี่พัน นะ ซึ่งถ้าเรามองว่าถ้าเกิดคุณกำลังจะทำไลฟ์สดทำในส่วนของไลฟ์เรื่องของขายสินค้าอะไรเงี้ย มันมีความสะดวกสบายมากกว่ากล้องที่เป็นในส่วนของ Smartphone อย่างที่ผมไลฟ์ใน Smartphone เนี่ยมันจะยุ่งยากนิดนึง เพราะว่าเมื่อไลฟ์เสร็จแล้วผมไม่สามารถทำหน้า insert เข้าไปได้ แต่ถ้าใช้กับ โอ บี เอส ตัวนี้มันง่ายมากนะครับ ซึ่งต้องขอบคุณนะครับร้าน Camera City นะครับที่ให้เจ้าตัวนี้มาทดสอบกันนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นประโยชน์มากกับผมในการที่ทำในส่วนของไลฟ์สดในช่วงต่อไปนั่นคือทุกวันเสาร์นะ ผมจะทำไลฟ์สดทุกวันเสาร์ในช่วงถามตอบแล้วนะครับ ก็จะใช้อุปกรณ์ตัวนี้แหละครับ ช่วยในการไลฟ์สดด้วยทำให้ง่ายขึ้นทำให้เวลาไลฟ์สดเราสามารถค้นหาข้อมูลตอบน้องๆที่กำลังมีคำถามเกี่ยวกับเรื่อง ไอ ที ด้วยเอาละฮะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ ถ้าชื่นชอบเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Catch ไฟว์ ไอ ที ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch ไฟว์ ไอ ที ครับ